สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็ขอสวัสดีอีกรอบแล้วกันนะผมสวัสดีในวันของการปิดอัปเดตครั้งใหญ่เป็นวันแรกนั่นเองนะครับทุกคนก็ตัวเกมเริ่มปิดอัปเดตตั้งแต่ตี 5ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมก็จะเปิดอีกทีน่าจะเป็นวันที่2นั่นเองนะผมหรือไม่ก็อาจจะมีเร็วหรือช้ากว่านั้นวันถึง2วันนั่นเองครับวันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับแต่ถ้าตามที่ประกาศก็คือวันที่2นั่นเองนะครับและคลิปนี้นะทุกคนผมจะมาทำการสรุปการอัปเดตทั้งหมดนะผมและก็การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะผมไขข้อสงสัยที่หลายๆคนสงสัยและตั้งคำถามกันเยอะมากมายเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะมาสรุปในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนั่นเองนะครับทุกคนโอเคผมก็ก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับและก็ขอฝากด้วยเช่นเคยครับทุกคนหากคุณกำลังมองหาเพจเติมเกมออนไลน์ดีๆนะครับที่คุ้มกว่าเติมเองและน่าเชื่อถือได้ต้องนี่เลยครับผม Inback Thailand นะผมแล้วก็ Inback เติมเกมถูกทะลุมิตินั่นเองนะครับก็นี่เลยครับผมบริการเติมเกมครบวงจรนะครับลด 10-30% เลยทีเดียวนะครับก็คุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะผมการันตีจากผู้ใช้จริงและผู้ติดตามกว่า 500,000 คนเลยทีเดียวนะครับสายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับการเติมทองใน PES นั่นเองนะครับและไม่ใช่มีแค่ PES อย่างเดียวนะทุกคน FIFA Mobile ก็มีนะครับก็สนใจเกมไหนอยากจะเติมเกมไหนก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่ Line @inback ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook แฟนเพจ Inback Thailand หรือว่าจะเป็น Inback เติมเกมทะลุมิติได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับโอเคผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้เป็นวันแรกของการปิดอัปเดตครั้งใหญ่นะทุกคนก็ ค่อนข้างเงียบเหงากันพอสมควรนะครับผมเพราะว่าจะเข้าเล่นเกมไม่ได้นั่นเองนะครับผมเป็นเวลา 3-4 วันเลยนั่นเองนะครับผมจนถึงวันที่2นั่นเองนะครับก็คือปิดตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธและพฤหัสนั่นเองนะครับทุกคนจะเปิดอีกทีก็คือวันพฤหัสนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นนั่นเองนะครับก็นี่ผมที่ผมเปิดให้ดูก็คือเป็นรูปภาพตัวอย่างนะผมกราฟิกต่างๆก็น่าจะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมหลังจากการอัปเดตแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือภาพในส่วนของคอนโซลนะผมการเปิดแพ็คเลโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับ ก็ในมือถือก็น่าจะประมาณนี้นั่นเองนะทุกคนคร่าวๆนะครับโอเคก็คลิปนี้ทุกคนจะมาทำการสรุปต่างๆนะผมตามที่ผมได้บอกไปต้นคลิปนะครับว่าจะมีการสรุปการอัปเดตต่างๆและการเปลี่ยนแปลงต่างๆทั้งหมดนะผมจะอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวแล้วนั่นเองนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยทุกคนก็ก่อนอื่นแล้วทุกคนก็ตามนี้เลยครับผมสำหรับทอง GP และ eFootball Point นะครับทุกคน3อย่างนี้จะได้ไปต่อทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับผมเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับสำหรับ PES 2021นะผมเรามีทองเท่าไหร่ก็ในภาคหน้าจะได้ทองเท่านั้นนั่นเองนะครับและก็ในส่วนของ GP ก็มีเท่าไหร่ก็ได้เท่าเดิมนั่นเองนะครับผมและก็ในส่วนของ eFootball Point ก็มีเท่าไหร่และได้เท่าเดิมเช่นกันนะครับผมที่สำคัญก็คือมีการขยายสัญญาให้นั่นเองนะผมสำหรับ eFootball Point นะครับผมก็คือจะไม่หมดอายุก่อนนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ3อย่างนี้ก็ได้ไปต่อทั้งหมดนั่นเองนะทุกคนโอเคก็ไขข้อสงสัยกันแล้วนะครับและไปดูต่อในอย่างต่อไปครับผมก็คือไอเทมต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นโค้ดนะผมหรือว่าไอเทมต่างๆทั้งหมดนะผมก็จะไม่ได้ไปต่อในภาคหน้านั่นเองนะครับผมจะได้เป็น GP มาทั้งหมดนั่นเองนะครับก็ใครที่มีไอเทมพวกนี้เยอะก็จะได้เป็น GP มาทดแทนเยอะนั่นเองนะครับโอเคและในส่วนของไอเทมต่างๆก็ เช่นกันครับทุกคนไม่ได้ไปต่อเช่นกันนะผมไม่ว่าจะเป็นไอเทม boost ตำแหน่งครับผมไอเทมต่อสัญญานะผมไอเทมเพิ่ม skill ต่างๆนะผมก็ไม่ได้ไปต่อทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็จะได้รับเป็น GP มาทดแทนเช่นกันนั่นเองนะครับทุกคนใครมีเยอะก็ได้ GP เยอะผมใครมีน้อยก็ได้ GP น้อยตามสภาพไปนั่นเองนะครับและมาดูในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับผมก็สำหรับการ์ดของ Carry Over Player นะทุกคนอันนี้ก็คือสำหรับผู้เล่นที่เคยเล่นตั้งแต่ภาค 2020 นั่นเองนะผมก็จะมีการ์ดพวกนี้นั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะขายทิ้งกันไปหมดแล้วนะครับผมก็ใครที่ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ก็คือจะไม่ได้ไปต่อนั่นเองนะทุกคนจะได้เป็น GP มาทดแทนนะครับผมสำหรับการ์ด Carry Over Player นั่นเองนะครับทุกคนโอเคและมาดูกันต่อครับในส่วนของ Base Player นะทุกคนอันนี้ก็คือจะกลายเป็นการ์ด Standard นั่นเองนะครับนั่นก็คือเป็นการ์ดพื้นฐานหรือว่าการ์ด Standard ในภาคหน้านั่นเองนะครับและไม่ใช่แค่ Base Player นะทุกคนที่จะเปลี่ยนเป็นการ์ด Standard นะผมรวมถึงการ์ด feature ทั้งหมดด้วยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น feature ของ UEFA Champions League ครับผม feature ของ Fan Choice นะครับผม feature ของ POTW นะครับผม feature ของ Club Selection feature ของ Euro feature ของบอลโลกทั้งหมดเลยนะครับผม feature ทุกรูปแบบนะครับจะเปลี่ยนเป็นการ์ด standard นั่นเองนะผมหรือว่าการ์ดพื้นฐานของภาคหน้านั่นเองนะครับอันนี้ก็คือตามข้อมูลที่ได้ประกาศมานั่นเองนะครับแต่ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงยังไงผมก็จะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับโอเค และมาดูกันต่อครับในส่วนของตำนานนะผมหรือว่าตำนานการ์ดทองนั่นเองนะครับผม Legend Player นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น Legendary ของ Legend Player ในภาคหน้านั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับรูปแบบการ์ดคร่าวๆนะผมมันจะไม่เหมือนกับไอคอนนะทุกคน มันจะใช้ชื่อเดียวกับไอคอนนะครับผมในภาคหน้าแต่ว่ารูปแบบการ์ดมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Legend Player ตำนานการ์ดทองนั่นเองนะครับ และในส่วนของไอคอนนะผมหรือว่า Iconic Moment นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยเช่นกันครับทุกคนจะเปลี่ยนเป็น Legendary เช่นกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็นรูปแบบของไอคอนนั่นเองนะครับมันจะไม่เหมือนกับในรูปแบบของตำนานนั่นเองนะทุกคน ใช้ชื่อเดียวกันนะทุกคนแต่ว่ารูปแบบนะผมสีสันมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับ Iconic Moment ในภาคหน้านั่นเองนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับก็ง่ายๆครับผมตามนี้เลยนะครับผมตามที่ผมได้ไล่เรียงไปเลยนะครับว่าการ์ดแต่ละอย่างนะครับผมเปลี่ยนแปลงเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับผมก็ตามนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคผมก็น่าจะเข้าใจตรงกันนะครับทุกคนโอเค และมาดูกันต่อครับในภาคหน้าทุกคนจะไม่มีการเทรดนักเตะนะผมหรือว่าจะไม่มีการแลกนักเตะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นบอลดำบอลทองแดง หรือบอลเงินนะทุกคนใครที่ดองไว้แล้วไม่ได้เปิดนะทุกคนจะโดนลบออกทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับและในส่วนของของรางวัลในกล่องของขวัญก็ใครที่ยังไม่ได้รับมาก็ถูกลบออกทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ได้ย้ำไปหลายคลิปแล้วนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับสิ่งที่ถูกลบออกไปในภาคหน้านั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้ผมแล้วก็มาพูดถึงการอัปเดตกันบ้างนะครับก็ตัวเกมนะทุกคนตามที่ประกาศก็คือจะเริ่มอัปเดตวันที่ 30นะผมหรือว่าตี 5ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมจนถึงวันที่ 2 หรือว่าวันพฤหัสนั่นเองนะครับอันนี้ก็ยังไม่ระบุเวลาอย่างชัดเจนนะผมว่าจะเปิดในเวลาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าระบุมาแล้วว่าจะเป็นวันที่ 2นั่นเองนะครับผมหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงผมก็จะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับโอเคแล้วเรามาย้ำกันอีกเรื่องแล้วกันนะครับผมในส่วนของโทรศัพท์ที่รองรับ eFootball 2022นะผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทั้ง Android และ iOS นะทุกคน ย้ำว่าอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นนะทุกคน ในส่วนของเพิ่มเติมก็ต้องรอดูวันที่เกมเปิดแล้วกันนะครับว่าโทรศัพท์ของใครเล่นได้บ้างหรือเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่เลยครับผม พื้นที่ในเครื่องที่ต้องเตรียมครับผม 3.3 GB นะครับผมก็ได้บอกไปแล้วในคลิปที่แล้วด้วยเช่นกันนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็ขอย้ำอีกทีในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็ต้องเตรียมไว้ทั้งหมด 3.3 GB นะผมหรือว่า 3.3 กิกนั่นเองนะครับ ก็มีเท่าไหร่กันบ้างลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของการแจกนะทุกคน เข้าเกมปุ๊บจะแจกทันที 300 ทองนะผมในวันที่ 2 นี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นล็อกอินแคมเปญนะทุกคน เข้าเกมปุ๊บรับปั๊บ 300 ทองนั่นเองนะครับ และต่อด้วยอันนี้ครับผมเป็นการแจก 100,000 GP นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าในมือถือจะแจกด้วยหรือเปล่านะผมแต่ว่าในคอนโซลหรือในคอมนะผมจะมีการแจกแน่นอนนั่นเองนะครับ 100,000 GP โอเคประมาณนี้ครับ แต่ในส่วนของอีเวนต์ต่างๆครับผมก็จะมีการแจกเพิ่มอีก 4,000 eFootball Point นะทุกคนเริ่มจากอันนี้เลยครับผมเป็น 3 Challenge นะครับ 3 Challenge นี้รวมแล้ว 2,500 eFootball Point นั่นเองนะครับ และอีก1 Challenge ต่อมาก็คือ 1,000 eFootball Point นั่นเองนะครับผมรวมเป็น 3,500 eFootball Point นั่นเองนะครับ และแค่นั้นยังไม่พอผมยังมีนี่เลยครับผมเป็นแคมเปญนะผมการเข้าชม stream นะผมหรือว่าเข้าชม live stream ของ รายการแข่งขันนั่นเองครับผมรับไปอีก 500 eFootball Point นั่นเองนะครับ รวมทั้งหมดเป็น 4,000 eFootball Point นั่นเองนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้เลยครับ ก็ในส่วนของการแจกนะผมจะมีการแจก 300 ทองนะผม 4,000 eFootball Point และ 100,000 GP นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการเปลี่ยนแปลงและข่าวสารการอัปเดตทั้งหมดนะครับ ก็หากมีการอัปเดตเพิ่มเติมยังไงก็จะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ก็ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากอีกครั้งแล้วกันนะครับทุกคน หากคุณกำลังมองหาเพจเติมเกมออนไลน์ดีๆนะครับที่คุ้มกว่าเติมเองและน่าเชื่อถือได้ต้องนี่เลยครับผม Inback Thailand นะผมแล้วก็ Inback เติมเกมถูกทะลุมิตินั่นเองนะครับก็นี่เลยครับผมบริการเติมเกมครบวงจรนะครับลด 10-30% เลยทีเดียวนะครับก็คุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะผมการันตีจากผู้ใช้จริงและผู้ติดตามกว่า 500,000 คนเลยทีเดียวนะครับสายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับการเติมทองใน PES นั่นเองนะครับและไม่ใช่มีแค่ PES อย่างเดียวนะทุกคน FIFA Mobile ก็มีนะครับก็สนใจเกมไหนอยากจะเติมเกมไหนก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่ Line @inback ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook แฟนเพจ Inback Thailand หรือว่าจะเป็น Inback เติมเกมทะลุมิติได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro.
Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable.
Yeah, let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track, an addiction to the fact that we're winning. Still we lack, something's missing, need a track that is hitting, making.